สอนวิธีผัดเส้นเหนียวนุ่ม ผัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป พูดติดปากก็คือผัดมาม่า เอายี่ห้อมาม่าเลยนะครับ รสหมูสับ รสต้มยำกุ้ง วันนี้จะใช้รสต้มยำกุ้งนะครับ ก่อนอื่นก็ต้มผักเลยนะครับ ผักที่จะต้มก็มี แครอท ข้าวโพดอ่อน บรอกโคลี และถั่วลันเตา เอาไปต้มก่อนนะครับ ส่วนกะหล่ำปีเราใส่ทีหลังนะครับ ต้มแค่พอสุก ระวังอย่าให้มันเละ ผักได้ที่แล้วเราก็ใส่กะหล่ำปลี เอาแค่ลวกก็พอนะครับ แล้วก็เกลี่ยกะหล่ำปลีให้โดนน้ำร้อน กะหล่ำปลีจะไม่ให้สุก เดี๋ยวจะไม่กรอบ พอแค่นี้ครับ ปิดแก๊สเลย เทน้ำต้มผักออกไว้ในหม้อเพื่อทำน้ำซุป เจียวกระเทียม เอาแค่พอเหลืองนะครับ จากนั้นเทผักใส่ เติมซอสหอยนางรม แล้วก็ซีอิ๊วขาว หรือซอสปรุงรสก็ได้นะครับ เติมรสชาติคร่าวๆก่อนที่จะไปผัดกับเส้น สีสันของผักสวยดีนะครับ พอเข้ากันดีแล้วพักไว้ก่อน ต้มเส้นมาม่า เอาแค่สุกพอดี ไม่ต้มจนอืดจนเละ แล้วก็มาถึงเคล็ดลับสำคัญของเราที่จะทำให้เส้นเหนียวนุ่ม เวลาเอาไปผัดก็ไม่ขาดง่าย เทคนิคนี้เอาไปทำตามครับ โดยการเป่าพัดลมตอนมันยังร้อนๆครับ เส้นที่ยังร้อนๆเวลาโดนพัดลมเป่าเป็นการควบแน่นของเส้น จะทำให้เส้นเหนียวหนึบนุ่ม เป่าพัดลมให้ทั่วนะครับ ลองเอาไปทำตามดู แต่ถ้าเวลากินแบบน้ำ ผมแค่เอาน้ำร้อนใส่เฉยๆ กินแบบไม่ต้มครับ อร่อยไปอีกแบบ ตอนนี้สังเกตเส้นมันนิ่ม แค่นี้พอ เทน้ำออกไปใส่ในน้ำต้มผักเพื่อทำน้ำซุป เส้นที่สะเด็ดน้ำแล้ว เราเอาน้ำมันจากซองมาม่ามาใส่นะครับ ฉีกใส่ให้หมดเลย ตัวน้ำมันนะครับ จะไปเคลือบผิวของเส้น เพื่อไม่ให้เส้นมันอืดนะครับ คนให้ทั่วเลยครับ แต่ถ้าไม่พอก็เติมน้ำมันพืชไปอีกนิดหนึ่งได้นะครับ ก่อนอื่นเจียวหอมแดง แล้วตามด้วยกระเทียม จากนั้นใส่หมูหมัก เติมไข่ลงไป รอไข่เซ็ตตัวแล้วก็คนนะครับ จากนั้นเติมเส้นมาม่า ใส่ผักลงไป เติมผงเครื่องปรุงมาม่าไปในตอนนี้นะครับ ฉีกใส่หมดเลยเพราะว่าใช้ผักเยอะ แต่ถ้าผักน้อยหมูน้อย แนะนำให้ใส่ครึ่งเดียว เพราะว่าเดี๋ยวมันเค็มนะครับ ตามด้วยซอสหอยนางรม ใส่นิดนึงนะครับ น้ำตาล พริกป่น แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ใครชอบเผ็ดก็ใส่มากหน่อย คนเครื่องปรุงให้เข้ากันนะครับ เมื่อเข้ากันดีแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับ ผัดมาม่าของเรา เน้นผักเยอะ เห็นแล้วหิวเลย มาทำน้ำซุปกันต่อ เราใช้น้ำซุปจากการต้มผักและการต้มเส้นมาม่านะครับ เติมซอสเข้าไป ต่อด้วยซีอิ๊วขาว ซุปก้อนครึ่งก้อน ครึ่งก้อนก็พอนะครับ สาหร่ายวากาเมะ ต้นหอมผักชี ต้นหอมผักชีเป็นอะไรที่เข้ากันได้ดีมากกับน้ำซุปนะครับ จากนั้นเติมพริกไทยครับ ใส่พริกไทยเข้าไปเลย เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วสำหรับน้ำซุปที่กินคู่กับผัดมาม่า เส้นเหนียวหนึบนุ่มจากโน้ตรสเด็ด แถมได้น้ำซุปอีกต่างหาก